สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ บอยชาโค ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้บอยชาโคจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูกับเจ้าตัวรถ Everest นะครับ เจ็ด ที่นั่งที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับของทาง Ford ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ก่อนจะไปชมนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับรบกวนฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ช่องบอยชาโคด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อยากจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าลูกค้าอยากจะออกรถฟอร์ดนะครับให้เป็นเรื่องง่ายนะครับลองติดต่อมาหาบอยชาโคดูบอยชาโคจะทำให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ โอเค ด้านหลังนี้เลยครับกับเจ้าตัว Ford Everest รุ่น Trend นะครับรุ่นนี้ราคาขายของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็น สี่ สูบแถวเรียงนะครับ สิบหก วาล์วนะครับตัวนี้มาพร้อมกับ Turbo Charger แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะจะเป็นออโต้หก speed นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับส่วนในเรื่องของรอบนะครับต่อรอบของเขาก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่วนกำลังแรงบิดนะครับให้สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับส่วนกำลังรอบของเขาก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนั่นเองนะครับโอเคครับมาดูกันหน้าตากับเจ้าตัว Everest สิบเป็นแบบไหนนะครับก็แน่นอนครับด้านหน้าก็จะเป็นในเรื่องของไฟ C-Clamp ที่เป็นขนาดใหญ่แบบนี้ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่วิ่งแบบนี้นะครับหลอดไฟด้านในก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี Reflector นะครับก็จะมีข้อดีในเรื่องของอาจจะสว่างกว่าพวก แอล อี ดี ธรรมดานะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัวตัว C นี้เลยนะครับพร้อมกับเส้นสายที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับเดินใหม่เลยนะครับไปถึงด้านขวานู่นเลยนะครับกระจังหน้าก็ดีไซน์ใหม่ มีรูรับลมที่ใหญ่ขึ้นนะครับระบายห้องเครื่อง ระบายความร้อนเครื่องได้ดีด้วยนะครับแล้วก็โลโก้นะครับที่มีคำว่า Ford และสัญลักษณ์ Ford อย่างนี้ที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้ทั้งหมดนะครับสี่จุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะตัวไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับพร้อมกับตัวโครเมียมแบบนี้นะครับก็ตัดค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็สวยงามเลยนะครับแน่นอนครับอุปกรณ์มาตรฐานของทาง Ford ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็จะมีตะขอลากจูงด้านหน้านะครับตัว Everest ตัวนี้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเราจะให้ สอง ตัวเลยนะด้านด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแบบนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้จริงเพราะตัวนี้เรายึดติดมาจากแคสซีเลยนะครับ อ่ะมาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างถ้าเป็นกับเจ้าตัว Everest นะครับเราจะมีคิ้วล้อโดยโดยประมาณ สาม นิ้วนะตัวนี้คิ้วล้อจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับรุ่นนี้จะเป็นสีขาวมุกนะต้องเพิ่มตังค์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะถ้าเป็น Everest นะครับก็จะมีตัวคิ้วล้อที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ ส่วนในเรื่องของช่วงล่างด้านหน้านะครับก็จะเป็นปีกนกอิสระ สอง ชั้น พร้อมคอยสปริงนะครับก็เพิ่มในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับมีเหล็กกันโคลงให้ด้วยนะก็เกาะถนนได้ดีด้วยนะครับ ด้านหน้าอีกอย่างหนึ่งก็ในเรื่องของ ดิสเบรกจะเป็นดิสเบรก แบบแบบใหม่ขึ้นนะครับมีครีบระบายความร้อนที่ใหญ่ขึ้นนะครับขนาดยางขนาดแม็กตัวนี้เป็นแม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับยางรัดกับยาง สองห้า ห้า หกห้า อาร์ สิบแปด ตัวนี้เลยนะครับ ก็ดีไซน์แม็กเป็นแม็กอัลลอยแบบนี้ตัดสองสีนะครับ เป็นสีเทากาไฟแบบนี้แล้วก็สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างที่สวยงามนะครับ ส่วนนั้นด้านแก้มข้างนะครับ ตัวนี้ก็ดีไซน์ใหม่นะครับ จะออกเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบนะครับ ถ้าลูกค้าเห็นคำว่าเทอร์โบแบบนี้ก็จะเป็นตัว single turbo นะ หรือเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ก็จะตัดด้วยโครเมียมแบบนี้นะครับ ถัดมาด้านกระจกมองข้างกันบ้างนะครับ ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ส่วนตัวครอบตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดแบบตัวรถแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ ส่วนกระจกของปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ กระจกมองข้างทั้งซ้ายทั้งขวาตัวนี้ เราได้ขยายเลนส์ให้ได้กว้างได้ใหญ่ขึ้นนะครับทำให้เรามองวิสัยทัศน์ด้านด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาได้เต็มตามากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนบันไดข้างก็ดีไซน์ใหม่นะครับ ก็จะมีเส้นสายในเรื่องของขีดร่องพวกนี้เพิ่มมากขึ้นในเรื่องของการเหยียบ มันจะมั่นคงมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการทำความสะอาดก็ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะเรามีร่องที่เยอะแบบนี้เวลาทำความสะอาดก็ค่อนข้างที่จะง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกุญแจแน่นอนก็ยังเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับ เวลาเราล็อกก็สัมผัสแบบนี้นะครับ แล้วเวลาเราเปิดแล้วก็ล้วงแบบนี้นะครับ กุญแจจะต้องอยู่ที่ตัวด้วยนะครับ เราสามารถจะทำแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของตัวมือจับตัวนี้ก็ใหญ่กว่าเดิมนะครับ เวลาเราจับมันก็จะกระชับมากขึ้นด้วยนะครับ ด้านราวหลังคาด้านบนนะครับ หรือ rack หลังคาตัวนี้นะครับ เราสามารถเอาตัว rack รัดจักรยานหรือเอาพวกแคมป์พวกสายแคมป์นะครับ ก็สามารถเอามาติดด้านบนได้เลยนะเพราะตัวนี้เรา ยึดติดมาจากโรงงานนะ ถ้าเป็นตัวเทนแบบนี้ตัวเทนตัวสปอร์ตนะครับ มันจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายก็แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของหวัดลิงก์นะครับ พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ตัวนี้เราก็ยังมีให้เพิ่มความนุ่มนวลด้วยนะครับ เพราะหวัดเล็กของเราก็ค่อนข้างที่จะแน่นอนอยู่แล้วของทาง Ford ส่วนเชื้อเพลิงที่เขาต้องเติมนะครับ ก็เติมเป็นดีเซลนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง บี ยี่สิบ แล้วก็ บี เจ็ด ด้วยนะครับ ความจุของถังน้ำมันตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ลิตรนะครับผม ด้านหลังก็ยังเป็นดิสเบรกอยู่นะ เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ ดีไซน์ในเรื่องของไฟท้ายก็ดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ ตัวไฟท้าย ส่วนไฟถอยหลังก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือไฟเลี้ยวก็จะ อยู่คู่กับตัวไฟเบรกตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังกะระยะถอยหลังให้ทั้งหมด สี่ จุด ไม่ว่าจะเป็น corner center อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ มีคำว่าสัญลักษณ์คำว่าเอเวอเรสต์ติดคาดเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวบอยจะเปิดให้ดูนะครับกับเจ้าตัวเทรนตัวนี้นะ จะไม่ใช่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ จะเป็นฝาท้ายแบบ manual นะสำหรับลูกค้าไม่ต้องการไฟฟ้าก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ยังเป็นฝาท้ายแบบเปิดอยู่นะ เปิดด้วย manual นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการพับเบาะนะครับ ตัวรุ่นเทนนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของแบบดึงเอานะ เราจะไม่ได้แบบเป็นแบบตัวท็อปที่ว่าเป็นแบบสวิตช์กดนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะ ก็จะเป็นตัว manual แบบนี้ โอเคครับ ภายนอกจากเจ้าตัวเทนเป็นลักษณะแบบที่บอยรีวิวนี้นะครับ เดี๋ยวบอยจะพาไปดูด้านในต่อว่าเป็นอย่างไร ไปชมกันต่อเลยครับ ครับมาต่อด้านในกับเจ้าตัว Everest สิบ รุ่นเริ่มต้นของเรานะครับ ตัวนี้เราก็จะพามาดูด้านในว่าดีไซน์เป็นยังไงครับ เริ่มต้นที่แผงประตูกันเลยนะครับ แผงประตูก็แน่นอนครับทุกเจนแล้วไอตัวมือเปิดนะครับ เราจะเป็นแบบบีบแล้วนะครับ กระจกก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ส่วนเบาะคนนั่งก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะ ปรับไฟฟ้าของคนขับนะครับ แล้วก็ดีไซน์เบาะก็ดีไซน์ใหม่นะ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ในเรื่องของปีกรับด้านหลังตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นจะกระชับมากขึ้น แล้วก็เดินตะเข็บได้ให้ดูดูสปอร์ตมากขึ้นด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นหนังมาจากโรงงานแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวงมาลัยกันบ้างนะครับ พวงมาลัยก็ดีไซน์ใหม่นะครับ ให้กระชับมากขึ้นนะครับ แล้วเราก็สามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ ทิศทางไม่ว่าดึงเข้าดึงออกนะครับ แล้วก็ขึ้นหรือลงตัวนี้ปรับได้ทั้งหมด สี่ ทิศทางนะครับ ต่อมาที่หน้าจอหน้าจอกลางกันบ้างนะครับ หน้าจอกลางก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ แบบสีแบบนี้เลยนะครับ จะไม่มีเข็มแล้วนะ จะเป็นดิจิตอลสีแบบนี้ แล้วก็ในเรื่องของโหมดการขับขี่นะครับ เจ้าตัว เทนนี่เราให้โหมดการขับขี่ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ จะมีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วงนะครับ แล้วก็โหมดถนนลื่น ตัวนี้ Ford ให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ก็มีโหมดการขับขี่ให้ทั้งหมด สี่ โหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็แผงคอนโซลด้านบนนะครับ ก็จะเป็นแบบตัดเหลี่ยมตัดคมลักษณะนี้สไตล์อเมริกันสไตล์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของช่องแอร์ก็เป็นยาวๆแบบนี้ก็จะดูหรูหรามากขึ้นนะครับ พร้อมกับไฮไลท์คือหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนแบบนี้ ตัวนี้สามารถรองรับในเรื่องของ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อแบบไร้สายด้วยนะครับ เวลาลูกค้าเดินทางอยากจะดู Google Map มันก็จะลิงก์ขึ้นเลยโดยที่เราไม่ต้องเสียบสายนะครับผม ต่อมาด้านล่างนะครับ ก็ในเรื่องของเจ้าตัว Wireless Charge นะครับ เราก็จะมีให้อยู่ตรงนี้สำหรับลูกค้าอยากชาร์จโดยที่โทรศัพท์ชาร์จไร้สายได้เราก็วางตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องต่อ ยู เอส บี นะครับ Type C ให้นะครับ ตัวนี้มีทั้งสองช่องเลยนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์หก speed นะครับ เป็นเกียร์หก speed สามารถปรับ manual ได้นะครับ โดยที่ลูกค้าดึงมาที่ M แล้วก็ปรับที่หัวเกียร์บวกลบได้เลยนะครับ เบรกมือก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ ส่วนปุ่มพวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับโหมดต่างๆนะครับ เหมือนที่บอยกดเมื่อตอนต้นนะครับ ก็จะเรื่องของการขับขี่ปรับโหมดลักษณะตรงนี้นะครับ แล้วก็มีระบบ Traction Control กันกันล้อกันรถปัดฟรีให้ด้วยนะ ตัวนี้ Traction Control ก็มีให้นะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของคอนโซลกลางบ้างครับ ก็จะมีช่องเก็บการ์ดวางเหรียญอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถอดออกได้นะ ก็อยู่กว้างขวางมากขึ้นนะครับ แล้วก็พร้อมกับตัวเจ้าตัวช่องต่อ สิบสอง โวลต์หรือต่อบุหรี่ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อเลยครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็แน่นอนด้านหลังก็จะมีในเรื่องของการปรับเบาพัดลมแอร์นะครับของของคนด้านหลังก็คือเราแยกปรับตรงนี้ได้เลยเราไม่ต้องบอกคนข้างหน้าให้เบานะตัวนี้เราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยเบาพัดลมตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ให้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ในเรื่องของตอนนี้ก็มีในเรื่องของกฎหมายเนาะในเรื่องของเบาะเด็กสามารถ ต้องติดตั้งเนาะพวก ไอโซฟิก อะไรพวกนี้เราสามารถติดตั้งได้สองฝั่งเลยนะครับจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านฝั่งคนขับหรือฝั่งคนนั่งด้านนี้เราสามารถติดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วเบาะตัวนี้เราสามารถปรับเอนนอนได้ระยะหนึ่งนะนี่ครับสมมุติเนี่ยบอยจะปรับเอนนอนนี่เห็นไหมปรับได้แล้วก็สามารถพับเรียบได้ด้วยเป็นแบบนี้นะครับลูกค้าก็สามารถจะนอนในนี้ก็ได้เอาผ้านวมมาปูหรือว่ามันนอนในนี้ก็ได้เลยหรือจะขนของไปพวกว่าต้นไม้อะไรพวกนี้เราก็สามารถขนได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็ในเรื่องที่พักแขนแล้วกันอ่ะที่พักแขนตัวนี้ นี่แน่นอนเลยนะครับมีที่พักแขนพร้อมกับที่วางแก้วให้สองที่ แบบนี้นะครับ ไงค่อนข้างที่จะโอเคเลยใช่ไหมครับ โอเคครับสำหรับการจบอ่าเดี๋ยวไปพารีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับเจ้าตัว Everest นะครับตัวเทรนนะครับตัวนี้ราคาขายของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวบอยจะแปะ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้หรือจะโทรมาหาบอยที่ ศูนย์หกสี่ ห้าเก้าสาม ศูนย์ศูนย์ห้าห้า ก็ได้นะครับบอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เอาเนี่ยไฟมาถ่าย